สวัสดีครับผม เช้านี้อยู่กับผมเกยงฟาร์มจังหวัดแพร่เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำ ไก่ที่ผมเลี้ยงไว้ในฟาร์มนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือไก่เบตงนะครับผมนี่เลยครับ ไก่เบตงนะครับผมเป็นไก่ เนื้อที่มีรสชาติอร่อยมากนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นไก่เนื้อที่ เนื้ออร่อยที่สุดนะครับผมนี่เลยครับ ก็ต้นตำรับถ้าเราคุ้นๆชื่อก็คือพวก ข้าวมันไก่เบตงนะครับผมเนื้อเขาจะแน่นนะครับ หนังเขาจะกรอบนะครับผม โดยที่ผมเลี้ยงไว้ในฟาร์มนะครับ ก็มีเคยลอง เชือดกินดูนะครับผม ก็ดังคำล่ำลือครับ เนื้อแน่นครับ ผมหนังกรอบครับ นี่ครับไก่เบตงนะครับ จะมีสองสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์หนึ่งก็คือ เค ยู เบตงนะครับ ลักษณะของเขา ก็เหมือนที่ผม อ่าถ่ายวิดีโอให้สมาชิกดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น เค ยู เบตงนะครับ ซึ่งเป็นไก่เบตงที่อ่ามหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมเขาได้ปรับปรุงพันธุกรรมขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่เลยครับ เค ยู เบตงครับ แต่มีจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ เขาเรียกว่าอ่าสาย สายสายแท้สายสวนยางนะครับ หรือว่าเบตงใต้จริงๆนะครับ ตัวนั้นลักษณะของเขาจะไม่มีขนนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ผมมีอีกคอกหนึ่งนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่เลยครับ นี่ครับเจ้าตัวเมียนี่ครับผมอ่าเป็นสายแท้ สายของภาคใต้นะครับผม อ่า สำหรับสายพันธุ์นี้ผมได้มาเลี้ยง ได้นำสายพันธุ์มาเลี้ยงก็ประมาณ เกือบสิบปีแล้วครับผมที่ได้สายพันธุ์เข้ามาเลี้ยงนะครับ นี่ครับ สำหรับของผมจะมีอยู่สองคอกนะครับ เพื่อป้องกันการเลี้ยงแบบเลือดชิดนะครับผม นี่เลยครับ ไก่เอเลี่ยนครับ ไก่ไม่มีขนครับผม หากสนใจลูกไก่เบตงนะครับผม ไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์หรือว่าไปเลี้ยงเพื่อบริโภคก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรและก็ลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับ นี่เลยครับ ขอบคุณมากครับผม เกยงฟาร์มจังหวัดแพร่ครับ